คำว่าคิดบวกแปลว่าอะไร แปลว่าเป็นไปได้ คิดลบแปลว่าเป็นไปไม่ได้ หนูควรพะวง ไม่ใช่พะวงเขาพะวงเรา ผมเชื่อนะฮะในการแก้ไขปัญหาของเรื่องความรักเนี่ยเราจะต้องมองจุดที่มันเกิดเหตุซะก่อน แล้วพอมองเสร็จเราต้องมองถึงความเป็นไปได้ว่ามันจะออกมาอย่างไร สวัสดีครับ ผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับ ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะเรื่องของผู้ชาย ถ้าใครต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวทางโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือเจอตัวสามารถติดต่อนัดเวลามาทางไลน์นี้ครับ และนี่เป็นภาพการปรึกษาแบบ one on one นะฮะที่มันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วผมโชว์ให้คนที่ปรึกษากับผมเขาเห็นความเป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหาครับ ยูรู้ไหมว่าคิดลบกับคิดบวกต่างกันตรงไหนคำว่าคิดบวกแปลว่าอะไร แปลว่าเป็นไปได้ คิดลบแปลว่าเป็นไปไม่ได้ คราวนี้คนบางคนเนี่ยไม่มีอะไรที่สามารถเป็นหลักฐานมองว่าเป็นไปได้ แต่แม่งยังคิดว่าเป็นไปได้อะแต่คนบางคนอย่างยูเนี่ย มันมีหลักฐานว่าเป็นไปได้ แต่ก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้อะ <laughs> คิดดูดิ มันคือ choice ในการเลือกมองเว้ย มันคือ choice ในการเลือกมองสำหรับยูอย่างเงี้ย สมมุติเขาแบบโอเควันนี้ว่าง ว้าว แปลว่าเขาอยากเจอดิวะเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวทำยังไงดีเนาะ ให้เวลาที่เราได้เจอกันเนี่ย มันเป็น quality time ที่สุด แล้วก็จบ นั่นแปลว่าเราได้ทำคะแนนในช่วง quality time แล้วก็แยก ซึ่งดี เพราะว่ายูอาจจะยังไม่แบบแข็งแรงพอ เพราะฉะนั้นเจอกันสั้นๆอ่ะดี แล้วค่อยมางอนกับตัวเองที่บ้าน งอนกับส้วม งอนกับกระจก งอนกับหมากับแมว อย่างงอนงอนไป แต่ตอนเจอ quality time แล้วกลับมางอน และหลังจากที่เราฝึกตัวเองให้งอนได้น้อยลง เราก็จะได้เจอมากขึ้นยูเห็นยัง แค่เนี้ย <laughs> คิดว่าเป็นไปได้ แล้วเขาอ่ะ คือจิ๊บไม่ได้บิ้วอยู่นะว่าแบบ โอ้สิ่งนี้เป็นไปได้เราจะต้องคิด positive แต่มันมีหลักฐานจริง ๆ นะ หลักฐานคือเขาเป็นคนบอกว่าเออโอเคเจอได้ หลักฐานตรงที่เขาบอกว่าเขาอยากคบมากกว่าอยากเลิก มันมีหลักฐานเต็มไปหมดเลยอะแต่เราไม่มองนะก็อยากเลิกถ้าอยู่หนูควรพะวงว่าไม่เราจะไม่งอนเราจะไม่เป็นเหมือนเดิม ไม่ใช่พะวงเขาพะวงเราพะวงว่าฉันจะกลับไปเป็นคนเดิมไม่ได้นะ ฉันจะงอนแบบเดิมไม่ได้นะ ฉันจะใช้อารมณ์แบบเดิมไม่ได้นะ เราพะวงเราไม่ต้องไปพะวงเขาเพราะถ้าสิ่งเหล่านี้ออกไปจบทุกอย่างโอเค perfect มันมีอยู่แค่นี้เอง you แล้วแฟน you ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ต่างจากผู้ชายคนอื่นหรอกเชื่อจิ๊บแต่ you เองอ่ะจงต้องจัดการกับตัว you เองเพราะว่าจิ๊บทำงานตรงนี้ได้ดีเนี่ยเพราะจิ๊บเห็นปัญหาไงถูกไหมจิ๊บจะไม่บิว you แบบว่าโอ้เราต้องมีคุณค่า 100% อย่าไปแคร์แม่งเลยไม่ใช่อ่ะเพราะ you ทรมานเขามา7 ปี you ควรจะได้รับกรรมในช่วงนี้แล้ว you ต้องแก้ตัวเองด้วย แล้วมันถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ you ต้องการ เพราะมันเป็นผลลัพธ์ที่ you อยากได้นะสุดท้าย you ก็อยากได้เองถูกไหม ย้ำอีกครั้งเราจำเป็นต้องมองให้ออกว่าจุดไหนคือปัญหา เพราะเมื่อเราเห็นจุดนั้นแล้ว เราจึงจะมองหาวิธีการแก้ในทางเป็นไปได้ให้ได้ครับสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการจะได้ข้อความดีๆ ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องความรักทุกๆเช้า หรือปรึกษาเรื่องความรักกับทีมโค้ชของผมเบื้องต้น ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายติดตามมาที่ไลน์นี้เลยนะครับ หรือใครต้องการพัฒนาตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ชาย ผมมีคอร์สออนไลน์สอนอยู่ใน Facebook นะครับ สอบถามมาทางนี้ได้เหมือนกัน ก็อยากจะให้สุภาพสตรีทุกท่านสบายใจ เพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ปะ?